สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากคราวที่แล้วที่ เราได้วัตถุดิบของคุณไก่ฟ้ามา นั่นหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่ารอบนี้เราจะต้องได้กินเนื้อคุณไก่ฟ้าแน่นอน เราจะไปชิมเนื้อคุณไก่ฟ้ากันไป เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ มาเหมือนเดิมนะคะ เมย์จะพยายามเช็คทุกๆรอบว่ามันมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ไม่งั้นเนี่ยเมย์อาจจะเสี่ยงพลาดวัตถุดิบบางอย่างไป เมย์ไม่อยากเสี่ยงเลย ถ้าเสี่ยงพลาดไปหนึ่งครั้งเนี่ย เราก็จะต้องมา ทำเมนูนั้นใหม่เพื่อให้ได้สามดาว แล้วเมย์คงจะเสียดายมากว่าถ้าคราวที่แล้วอ่ะ ไม่ได้ไวน์มาเนี่ย เมย์อาจจะทำอาหารเนื้อคุณไก่ฟ้าไม่อร่อยก็ได้ เมย์อาจจะพลาดวัตถุดิบบางอย่าง ดังนั้นเนี่ย พยายามเช็คให้เยอะที่สุดนะคะ ทำไมอ่ะ ทำไมคุณต้องโกรธเราอ่ะคุณแมว ไหนดูสิ วันนี้น่าจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เพราะว่าคราวที่แล้วเราได้ไวน์ไปแล้ว โอเคเราไปห้องคุณไก่ฟ้ากันค่ะทุกคน ไป เราจะมาดูกันว่ารอบนี้ เราจะได้ของอร่อยแค่ไหนนะคะ มา เดี๋ยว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  เมย์กดผิดทุกคน เมย์กดผิด เอาใหม่เอาใหม่ มันไม่แน่ใจว่าห้องคุณไก่ฟ้าอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ มีจะลองขึ้นไปชั้นหนึ่งก่อน มา จะไปเช็คชั้นหนึ่งกันก่อนนะคะ โอ้เมย์จำไม่ได้ อ้าว ห้องถูกห้องเฉย โอเค คุณไก่ฟ้าคะ สวัสดีค่ะ room service มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเมย์จะทำการถ่ายรูปให้นะคะ คุณไก่ฟ้า โอเค คุณไก่ฟ้าเตรียมตัวเรียบร้อยนะคะ คุณไก่ฟ้าบอกว่า กรุณาถ่ายรูปให้ดิฉันด้วยค่ะ ได้ค่ะ คุณไก่ฟ้า เดี๋ยวจะถ่ายสวยๆค่ะ ถ่ายสวยๆเลย น้องเมย์เช็คสักครู่หนึ่งนะคะว่า มีอะไรให้ทำไหมเอ่ย อันนี้ทำอะไรได้ไหม น่าจะยังไม่ได้นะคะ ไปเราไปเช็คตรงอื่นก่อน อันนี้คืออะไร photo liquid น่าจะเป็นน้ำยาล้างรูป มีกุญแจอีกแล้ว ดังนั้นเราต้องไปหากุญแจแน่นอน confirm อันนี้น่าจะทำอะไรยังไม่ได้ อ๋อ ฮะ เราได้มาแบบฟุกมากกว่านี้ จากการคลิกมั่วของเรา เราได้ไปทำแล้วทุกคน โอเค วันนี้ง่ายละ วันนี้ easy ละ ทำยังไงก็ได้ให้ฆ่าคุณไก่ฟ้าได้แค่นั้นเลย เฮ้ย แล้ววันนี้มาเร็วมาก วันนี้เกมไวอีกแล้ว Dry Glass Plate มันคืออะไรอ่ะ คือ ยังไง คือแบบ แก้วแห้ง แก้วแห้งเหรอ อันนี้เมียแปลมั่วนะคะ โห อันนี้เหมือนเป็นจดหมายเชิญ เป็นใบเชิญเข้าไปดูหนังเลย Rusty Lake Theater ภูมิใจเสนอ โรงหนัง Rusty Lake ภูมิใจเสนอ อันนี้เหมือนจะเป็นใบเชิญให้ไปดูละครเวที ละครน้ำเน่านะคะ The Memories of the Lake เป็นเรื่องราวหนังน้ำเน่าเกี่ยวกับอดีตและอนาคต ผู้นำแสดงโดย อะไรคือผู้นำแสดงโดย เออ แต่ก็ถูกแล้วนี่หว่า ผู้นำแสดง งงๆกับภาษาไทย นำแสดงโดยคุณไก่ฟ้า คุณไก่ฟ้าเล่นเป็นทั้ง Lady in Blue เล่นเป็นทั้งคุณอีกา แล้วก็คุณอาก็คือคุณนกโค้งนะคะ สามารถจองที่นั่งได้ที่ Box Office เช่นเดิม การแสดงจะเริ่มในวันอาทิตย์ที่ แปด สิงหาคม ซึ่งรู้สึกจะเป็นเดือนเดียวกับคุณกระตุย ถ้าเมย์จำไม่ผิดนะ เพราะว่าคุณกระตุยเนี่ย ก็จะแสดงโชว์ที่โรงหนัง Rusty Lake และโชว์ในเดือนสิงหาเช่นกัน ใครอยากรู้ว่าที่เมย์พูดใช่หรือเปล่าก็ย้อนกลับไปดูนะคะ part ที่สองค่ะ episode ที่สอง Lady in Blue มิสเตอร์ Cow มิสเตอร์ Owl ตรงนี้เหมือนตารางของภาพพื้นหลังถ่ายรูปเลยใช่ไหม นี่ไงใช่ ใช่แน่ๆ ก็คือมีสี่ช่องเท่ากัน เป็นไปได้ว่ามีอาจจะต้องหาของอะไรเพิ่มเติม อันนี้กล่อง กล่องดนตรีเมียเคยเห็น ถ้าเป็นไปได้เหมือนเราจะต้อง เอ่อ เราจะต้องจุดหรือเปล่า เมียเคยเห็นคนเขาใช้กล่องดนตรีเขาจะต้องทำเป็นตารางปลุกนะคะ เมียอาจจะต้องไปหาตารางปลุกสักอย่างหนึ่งโอเค อันนี้ เขาบอกว่ามันมีบางอย่างหายไป แสดงว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างก่อน ก่อนที่เราจะถ่ายรูป โอเค เดี๋ยวมีจะเช็คดูว่า มันมีอะไรได้บ้าง อ่ะ ได้ไม้ขีดอีกละ ไม้ขีดอยู่ตรงกล่องอีกละ ฮะ อันนี้จะเอามาขาย ขาย ขยาย ขายอะไรก่อน ขายอะไรก่อนคะทุกคน เราได้แว่นขยายได้ ฝีแปรงมา แล้วอันนี้อะไรคะ อันนี้รหัสอีกแล้ว ไม่ต้องเช็คละ ไม่ต้องเช็คแล้วมันอาจจะต้องมีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์บางอย่าง ฮะ อันนี้คืออะไร เอ๋ อันนี้คืออะไรคะ เราใส่ให้ได้ไหม ใส่ให้เขาได้ไหม เอ๊ะ เอ๋ แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ โอเค ต้องหาของเพิ่ม อันนี้ต้องหาของเพิ่มอีกแล้ว มีเช็คก่อนนะคะ ถ้าอันนี้มันเป็นตารางของตัวนั้น นั่นหมายความว่าเมย์อาจจะต้องหาสีมาทา ซึ่งสีในเนี้ยมันจะหาจากไหนเออ เราต้องเอาอะไรให้เขาถือหรือเปล่า ถ้าเราดูตรงหน้าต่างมันจะมีอะไรไหม ฮะ อะไรอะ มือใคร เดี๋ยวก่อน เหลือนี่คือสีที่เราต้องใช้ ถามจริง เกมนี้มีแต่อะไรแปลกๆทุกคน คือในในเรื่องอันเนี้ยทุกตัวเป็นสัตว์หมดเลย แล้วอยู่ดีๆมันก็จะชอบมีมือของ อะไรแปลกๆอยู่ตลอดเวลา สยองนิดๆนะเนี่ยอะ เอาจริงๆ มาโอเคไม่เป็นไร ทีนี้เมย์จะลองขีดตามเขาก่อนนะคะ เมย์จะใช้ เอ่อ อันนี้สีแดงป้ายเป็นไม้กางเขน เราจะทำเป็น Lady in Blue ซึ่ง Lady in Blue ในที่นี้เมย์ไม่แน่ใจว่า มันหมายถึง เอ่อ คุณผู้หญิงใส่ ใส่ชุดสีน้ำเงินสีฟ้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ มา อ่ะเราป้ายสีแดงละ ใช่ไหม ฮะ เดี๋ยว เราป้ายถูกไหม เรา เราต้องป้ายเต็มๆไหม ทำไงอะ อ๋อ อันนี้คือการ reset นะคะ แสดงว่าถ้าเราป้ายผิดเรา reset ได้ทุกครั้ง โอเค เราป้ายเละๆไปก่อน เราป้ายเป็นกางเขนเละๆไปก่อน ได้แหละ อ่ะ ไปไปไป เมพลาดอะไรหรือเปล่าอะ เดี๋ยวนะ ใส่ได้ไหม ได้ไหม ได้ จริงด้วยทุกคน ถ้าอันนี้มีความเปลี่ยนแปลงแสดงว่า เราจะต้องใส่อันนี้ได้หรือเปล่า ใช่ไหม แล้วเราก็ถ่ายไป แม่นางบอกว่าดิฉันยังไม่พร้อมนะคะ แล้วถ้าคุณยังไม่พร้อมแล้วดิฉันต้องหาอะไรต่อคะ กุญแจเมย์ก็ยังไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเมย์ต้องไปดูอีกแล้ว เมย์ต้องไปดูอ่ะ โอเคเมย์เมย์ไม่ต้องไปดูแล้วค่ะทุกคนเมย์ไม่ต้องไปดูแล้ว เมย์พลาดอีกแล้วอ่ะ อีกแล้วนะเมย์หน้าเคาะหัวตัวเอง โอเค ได้มาแล้ว อันนี้ใช่ไหม หรือเดี๋ยวนะ มันมีอันไหนที่ไขได้อีกบ้าง อันไหนอ่ะ อันนี้คือกุญแจของอันไหนอ่ะ ฮะ เฮ้ยได้ โอเค เราได้แล้ว เราจะลองไปให้แม่นางใส่ดู ได้ไหม ได้ไหม อ่า ได้แล้วค่ะ โอเค สวยแล้วนะคะ สวยแล้ว สวยแล้วต้องถ่ายรูปได้นะคะ โอเคนะ ตกลงกันแล้วนะ มา ถ่ายรูปซิ นี่ไง วันนี้ อันนี้เหมือนรหัส จำไว้ จำไว้ มีกลมๆสามเหลี่ยมและ S ไป เราได้แล้วค่ะทุกคน ได้แล้วได้แล้ว โอเค มา ออกออกออก ทีนี้เราขออนุญาตไป เอ่อ คุ้นๆว่ามีกรอบรูปใช่ไหม นี่ไง ใส่ได้ไหม อ้าว เราใส่ได้แล้วนะคะ แล้วเราจะเปิดตู้เซฟกัน กลมแล้วก็สามเหลี่ยม S มา สัญลักษณ์อันนี้ใช่เลย กลมนะคะ แล้วก็สามเหลี่ยมแล้วก็ S เสียงคลิก เสียงคลิกมาแล้ว โอเค ต่อไป อันนี้คืออะไร อันนี้คือหน้ากากคุณอีกา ดังนั้น รอบต่อไปเราคงจะต้องถ่ายรูปเป็นคุณอีกา สองขีดด้านข้างไป เราไป reset ภาพวาดกัน อ้าว เขา reset ให้แล้วนี่ สบายแล้ว ไป ทามั่วๆกัน ทาไป โอเค ได้แล้วค่ะ อ่ะไฟกระพริบแสดงว่าน่าจะใช้ได้นะ ทีนี้เรา จะใส่ มา เริ่มเข้าใจ mechanic แล้ว โอ้เมียเห็นหินเล็กๆแล้ว คือถ้าสมมุติว่าเราทำถูกหนึ่งอย่าง ไฟหลอดซ้ายจะติด และถ้าเราทำถูกอีกหนึ่งอย่าง ไฟหลอดขวาจะติด แสดงว่าแม่นางพร้อมแหละ ไป เราไปกัน เราจะไปถ่ายรูปแม่นางต่อนะคะ อ่าเหมือนเดิม ใส่เข้าไป ชะ อยู่ดีๆนางก็กลายเป็นคุณอีกาเฉย มา มีได้ละ แล้วคุณอีการูปคุณอีกาทำอะไรต่อได้ รูปคุณอี โอ้ เป็นรูปนาฬิกาตรงข้างซ้ายล่าง โอเค เดี๋ยวมีจะลองไปหมุนตาม รูปนาฬิกานี้น่าจะเป็นช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มาลองดู สิบห้านาฬิกานะคะ ใช่ไหม สิบห้านาฬิกา อ่า ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นอันนี้ต้องเอาไปใส่ตุ๊กตาหรือเปล่า เมย์เคยเห็นตุ๊กตาอันเนี้ย มันถือไม้ตีกันน่ะ ทุกคนเคยดูไหมอะยุโรปตอนกลางที่มันจะมีเล่นหุ่นมือแบบเนี้ย จริงด้วย เห็นไหม ไหนได้อะไร อ่า เราได้แล้ว ทีนี้เราจะลองเอานี้ใส่ให้ตัวนี้ โอเค ได้อะไร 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 อันนี้อ่ะใส่ต่อ อ่ะ ผิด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  หรือ หรือ อ๋อ small torch เป็นคบไฟอันจิ๋ว เราต้องจุดหรือเปล่า นี่ไง ใช่ไหม นี่ไง ได้แล้ว แล้วยังไงต่อเลย โอเค เราได้กุญแจอีกอันแล้วค่ะ เราได้อีกอันละ มา เราจะเปิดดูต่อ อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายละ มา ของคุณอาวก็คือคุณนกฮูกจะเป็น W นะ อันนี้อาจจะวาดยากไปหน่อย โอเค เรานับตั้งแต่เส้นกิจเส้นแรก มา เรามาลองดูกัน นี้ ชนนี้ แล้วก็ชนนี้นะคะ มาเดี๋ยวมีจะทาให้หนาๆหน่อย ทาให้หนาๆหน่อย ให้มันชน ให้มันชนระยองจันทบุรีอะไร อะไรเราเล่นมุกอะไรอ่ะ ไม่ได้เลยจริงๆ มา อันนี้น่าจะพร้อมแหละ โอเค ไฟติดสองดวงพร้อมแชะ มา ทีนี้เราจะไม่ลืมใส่กระจกเหมือนเดิมนะคะ mechanic เดิม คุณนกฮูกเป็น โอ้เหมือนเป็นลายไอ้เจาะเจาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจาะไอ้กระดาษเครื่องดนตรีนั้นน่ะ เดี๋ยวมีจะเอาไปใส่กรอบก่อนนะคะ เอ๊ะไม่หยิบมาหรือยังเอ่ย อ่ะมียังไม่ได้หยิบมา เราจะเอาไปใส่กรอบตรงนี้กัน โอเคเราจะเป็นเฉียงนะคะเฉียง เฉียงลงมาสี่จุด แล้วก็เฉียงสามจุดสี่แล้วก็หนึ่งโอเคค่ะ เราลองดูนะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าจะจำได้หรือเปล่ามีไม่แน่ใจจริงๆ เดี๋ยวมีจะลองดูค่ะ ถ้าเมย์จำไม่ผิดมันจะเป็นอย่างนี้นะ เอ่อ อ้าว cancel ไม่ได้ด้วยเวรกรรม อ้าว cancel ได้เอ๊ะยังไง สองสามสี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อความแน่ใจเพื่อความแน่ใจ เมย์จะขออนุญาตเช็คอีกหนึ่งรอบ ถ้าสุดตรงนี้คือขอบ นั่นหมายความว่าเมย์อาจจะเริ่มจุดผิดไปหน่อยหนึ่ง มาเอาใหม่ เราจะเริ่มใหม่นะคะ เอาใหม่ใหม่ เราจะเริ่มจากตรงนี้เป็นสี่เรียบร้อยแล้วก็สาม สามสิบปุ๊บ เอ๊ะหรือตามจริงไม่ผิด ตามจริงอาจจะต้องตรงนี้ถูกแล้วแหละ อาจจะอันนี้ถูกแล้วเพราะว่าตรงนี้ต้องลงมาให้ได้สี่ แล้วก็อันนี้หนึ่ง โอเคลองดูค่ะทุกคน มา ไหน เราจะได้อะไร ได้อะไรไหม แสดงว่ามีลงผิดหรือเปล่า เดี๋ยวมีกลับไปดูใหม่ มีกลับไปดูใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่อาจจะใส่ผิดหรือเปล่า แต่อันนี้มันก็คือสี่ สี่และสามและสี่และหนึ่ง คือตามจริงแล้วมันจะต้องเว้นวรรคหรือเปล่าคะเป็นวรรคอันหนึ่งอันสุดท้ายเพราะมันดูโล่งแปลกๆมันดูมีช่องว่างแปลกๆตรงระหว่างช่องดนตรี อ่ะเดี๋ยวมีลองใหม่ อาจจะผิดพลาดตรงอันนี้นะ อาจจะผิดพลาดตรงอันนี้เป็นไปได้ อันนี้เป็นไปได้ สี่และสามและสี่และหนึ่งโอเคเราลองใหม่หนึ่งรอบ มาลองมาลองดูกัน ว่าจะได้อะไรนะคะ ได้แล้ว แสดงว่าอันที่เมย์เดาคือถูก คือมันผิดช่องสุดท้ายช่องเดียวเลย แล้วตัวนี้เป็นกุญแจ ถ้าเมย์จำไม่ผิด อันนี้หรือเปล่า กุญแจเปิดอันนี้ใช่ไหม โห วันนี้เราจัดการแบบโหดนะ แบบโหดแบบใหม่แบบสับ โหปืนเลยเหรอ ปกติมีดกับช็อต ได้ ได้ ปืนก็ได้ โห วันนี้แอบ แอบน่ากลัว นิดนึงนะ แล้วประเด็นคือทุกคน เดี๋ยวมีเช็คแป๊บนึงนะ ไม่ได้ของมาครบแล้ว แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เมย์ยังไม่เห็นว่ามันจะใช้อะไรได้เลยนะ อันเนี้ย สรุปอันนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ย หรือว่าแค่แค่เอาไว้ส่องเหรอ หรือเปล่า ไหนมีลองส่องดู โอ้ เอาไว้ส่องจริงด้วยทุกคน สรุปเมย์ผ่านมาได้แบบไม่ต้องใช้แว่นกรองแสงของอะไรคะ ออฟตัส ไม่ใช่ เรา เราไม่ได้สปอนเซอร์จากเขา เราไม่เล่น ผ่านผ่าน ผ่านไป ผ่านไป มา ถึงเวลาแล้วค่ะทุกคน จุดพูดนะคะ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ ชึบ อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฉย หรือว่าเราต้องถ่ายรูป หรือเปล่า ถ่ายแล้วพรุ่ง ก่อนอื่นมีใส่ให้เขาสวยๆก่อนนะคะ ไม่ไม่อยากให้เขาตายแบบไม่ได้ผ่านการแต่งหน้า ไม่ได้จัดท่าทางแต่งให้สวยงาม โอเค ลาก่อนนะคะ อ่ะ เซ ชีส ชี้เต็มจอเลยค่ะทุกคน ไป เราได้ชีสแล้วค่ะ เซนเซอร์ เซนเซอร์ เซนเซอร์ทันไหม มา เนื้ออบคุณไก่ฟ้าเรียบร้อยค่ะ กินแล้วคลีนมาก เนื้ออกไก่ ไปกัน อาหารมื้อที่สี่ของเราวันนี้ มื้อที่สี่ห้องที่สามเอากุญแจไปเก็บนะคะ มา ก่อนอื่นนะคะเหมือนเดิมค่ะ เช็ค เช็คทุกอย่าง everything jingle bell อันนี้ เดี๋ยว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  อันนี้วาย เหมือนคราวที่แล้วเลยทุกคน คราวที่แล้วเราได้ไวน์ขาว คราวนี้เราได้ไวน์แดง ซึ่งเหลือคนสุดท้ายแล้วค่ะ คุณหมูป่า เดี๋ยวคิวคุณ เดี๋ยวคิวคุณในไม่ช้าไป ทำอาหารกันค่ะ เนื้ออกไก่ฟ้าร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แขก ผู้มีเกียรติทั้งหลาย ผู้มีเกียรติไม่มีเกียรติและที่เกียรติทั้งหลายนะคะ มาชิมค่ะ อกไก่ฟ้า เป็นอย่างไร คุณหมูป่าบอกแซ่บอีหลีเดี๋ยวตัวไป เหลือ episode สุดท้ายนะคะ คราวหน้าเป็นคุณหมูป่าแน่นอน เพราะว่าเหลือคนเดียวแล้ว ไว้ คราวหน้าเนื้อหมูป่าจะรสชาติเป็นยังไง เราจะมาดูกันต่อ episode หน้านะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแค่นี้นะคะ ใครสนใจอยากจะสนับสนุนมี สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ donate ผ่าน tipme ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เราคงต้องไปกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย